การจูนจิต คือการติดอาวุธ ทางจิตวิญญาณ ที่เป็นหนึ่งเดียวในโลก The Original Tuning เป็นการเชื่อม พลังอำนาจ ของชีวิต ผ่านจิตใต้สำนึก ที่เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา เชื่อมกระแสจิต ของ ตัวเรา ด้วยหัวใจที่ทรงพลัง และสัมผัสกับความปรารถนา ที่มันถูกเก็บรักษาไว้ในหัวใจของเรา และจากนั้นทำให้ความรู้สึก ของแรงปรารถนาที่มัน ถูกถ่ายทอด ออกมาจาก ก้นบึ้งของดวงวิญญาณ เกิดพลังงานของการ สั่นสะเทือน อย่าง ทรงพลังและสุดขีด ประหนึ่งว่ามันกำลังพวยพุ่ง ออกจากจิตวิญญาณของเรา เพื่อหลอมรวมชีวิต เพื่อหลอมรวมชีวิต ที่แสน ล้ำค่า จนเรารู้สึกได้ว่านี่คือชีวิตที่สุดยอดที่สุด ดังนั้นการจูนจิต จึงเป็นวิธีการ ที่เรียกว่าสุดยอด ปฏิบัติการลับ ที่จะทำให้จิตใต้สำนึกของเรา สามารถเชื่อมโยง อำนาจอันลี้ลับของจักรวาล ที่เราเรียกว่าการใช้กฎแห่งแรงดึงดูด The Law of Attraction ได้อย่างมี ประสิทธิภาพที่สุด ขอให้เราทุกคน สัมผัส กับประสบการณ์ของการ ติดอาวุธทางจิตวิญญาณนี้ พร้อมกันทั่วโลก มันเป็น อนาคตของมนุษยชาติ และก้าวสำคัญที่สุด ของพวกเราทุกคนในการ ลิขิตโชคชะตาชีวิตของเราด้วยตัวเอง ผมพร้อมแล้วครับ ที่จะเป็นโค้ช และครู